สวัสดีค่ะพวกเรา MINDY พบกับรายการ MINDY GAME วันนี้นะคะก็ไม่ต้องตกใจนะคะ พวกเราไม่ได้มาเล่นกันแค่ 2 คนแน่นอน เพราะว่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษกันค่ะ เป็นแบบตัวแม่ตัวมัมตัวมารดาของวงการ และก็มีตัวพ่อด้วย โอ้ขอเชิญพบกับพี่เบนซ์กับพี่เจลเลอร์ค่ะ ว้าว
อันนี้ตัดออกนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
อาเชิญน้องๆแนะนำตัวกันสักนิดนึงครับผม
ะ
แม่พี่แย่งหน้าที่หนูแล้ว
โอเคโอเค
โอเค
ก่อนอื่นนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ที่พี่ๆมาร่วมรายการกับพวกหนูค่ะ
ครับผม ครับผมยินดีมากครับยินดีมากครับเราเนี่ยเห็นน้องๆมาตั้งแต่ตอนเริ่มรายการเราอยู่กับน้องๆมาตั้งแต่ตอนเริ่มรายการเป็นบิ๊กโบรมานะครับผมตอนนั้นนะครับผมพอมีรายการอะไรก็อยากมาถ่ายกับน้องๆอยากมาช่วยน้องๆนะครับผมอยากมาเล่นเกมกับน้องๆด้วย
แล้วพี่เบนล่ะคะ
ก็จริงๆเห็นน้องๆมานานเนาะแล้วก็แบบเหมือนเราแบบผ่านกันไปผ่านกันมา ยังไม่เคยได้แบบมาคุกคีกันจริงๆจังๆสักทีอะไรเงี้ยวันนี้ก็แบบว่าอยากมาหาน้องๆด้วยเห็นอยู่กันสองคน ไม่ต้องเหงาวันนี้ เพราะว่ามาอยู่กับพี่จะสนุกแน่นอน
อืม อ่า
ให้พี่ๆทั้งสองคนฝากผลงานหน่อยค่ะ
ครับผมสำหรับเจลนะครับผมก็ขอฝากโปรเจกต์มันนะครับผมกับ2เพลงที่เพิ่งปล่อยออกไปนะครับผมกับเพลงไม่ได้คิดแล้วก็เพลงซีดรักคืนนี้ต้องทำไงนะฮะสามารถไปฟังแล้วก็ไปเต้นกันได้นะจ๊ะ
พยายามจะนอนนอนนอนแต่มันก็นอนไม่หลับ
ค่ะสำหรับเบนนะคะ ก็ฝากเบนข้าวขวัญไว้ด้วยละกันนะคะ จริงๆก็สามารถไปฟังเพลงเก่าๆได้บนทุกสตรีมมิ่งเลยนะคะ กับอัลบั้มบูมค่ะ
เธอไม่แค่เธอแค่ทิ้งไปไอ้ความรู้สึกอะไรแบบนั้น
แล้วก็ตอนนี้ใกล้จะคลอดเพลงใหม่แล้วค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ
แย่ใกล้ๆนี้มาแน่
ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ
เย้
กติกาเกมใบ้คำจินตนาการ ทั้งสองทีมจะต้องแข่งกันทายภาพจากการวาดรูปให้ถูกต้องตามโจทย์ของรายการ ทีมผู้เล่นจะต้องส่งตัวแทนออกมาวาดรูปตามคำใบ้ของเพื่อนร่วมทีม โดยวิธีการใบ้จะใบ้ได้แค่การพูดรูปร่างและรูปทรงเท่านั้น ผู้ที่วาดจะต้องจินตนาการและวาดออกมาให้ตรงกับคำใบ้ที่สุด เกมนี้ผู้ที่วาดจะต้องเป็นคนตอบ ทีมไหนตอบได้มากที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะไปครับ
อ่ะโอเค2 นาทีเริ่ม
ยัง
เธอวาดวงรีเป็นแนวนอน
วงรีเป็นแนวนอน
วาดสามเหลี่ยมให้กระจายเต็มแนวนอน
น่าจะประมาณนี้
แหลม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 
แหลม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 
วาดแบบเป็นวงรีเล็กๆตรงหัวของวงรีใหญ่
หัวของวงรีใหญ่มันใหญ่เท่ากันนะ
วาด วงรีเป็นขา
ว
จิ๋วจิ๋ว
งรีเป็นขาจิ๋วๆนี่ค่ะ
สี่ขานะมีสี่ขา พอมองออกไหมถามแค่นี้
ยัง
มั่นใจยัง
ยัง
โอ้เจลเลอร์มันใกล้ขนาดเนี้ย เจลเลอร์แหลมแหลม
แต่เป็นสัตว์แน่นอนแต่เป็นสัตว์แน่นอน
แหลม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 
แหลมแหลมเต็มตัว
รอบตัว
ตัวอะไรวะ
แหลมแหลมรอบตัวเลย
แหลมแหลมรอบตัวผมลองวาดก่อนนึง
ลองวาดก่อนแหลมแหลมรอบตัว
อ่ะแต่มันหมดเวลาแล้วใช่ไหม
พี่เบนก้าวมาดูครับ
ใกล้เคียงไหมใกล้เคียงไหม
พี่เบนครับเป็นเหมือนในสิ่งที่เราคิดหรือเปล่า
เกือบจะ
เอ้ย
เกือบจะ
ไม่แย่ว่ะให้ผมวิเคราะห์แล้วกัน
ข้อมา
น้องรู้แล้วเนี่ยตาเป็นประกาย
สัตว์ตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นสปีชีส์สัตว์เลื้อยคลานดูจากการเป็นวงรีข้างหลังแล้ว ตัวเล็กๆมีสามเหลี่ยมอะไรอ่ะ
คำตอบสุดท้ายของคุณเจเลอร์คือ
หนอนบุ้งอ่ะ
เก่ง
พี่เบนครับเฉลยครับ มันคือ
เม่น
อ๋อ เราไม่รู้ไงว่าสามเหลี่ยมมันยาวขนาดไหน <laughs> วันนี้อาจจะเป็นสามเหลี่ยมแค่นี้หรือสามเหลี่ยมแค่นี้
เออเก่งเก่งเก่งหนอนบุ้งเย
โอเคโอเค
้ น้องเป็นวงกลม
วงกลม
แล้วในวงกลมเนี่ย
ครับ
มีสามแฉก
มีสามแฉกอ่ะ
เฮ้ยช็อตอะแบบ <laughs> สิ่งนี้
น้องมีตาไหม
น้องไม่มีตาน้องไม่มีตา
มีหูไหม
ไม่มีหู
ไม่มีสิ
แล้วน้องก็ห้อย
ห้อย
อยู่บน
เพดาน ก็เหมือนโลโก้รถคันหนึ่งเหมือนกันนะ <laughs> มันมีตุ้มๆอยู่ตรงกลางไหม
มันมีตุ้มๆอยู่ตรงกลาง
มีตุ้มๆอยู่ตรงกลาง
แต่ตรงในสามแฉกนั้นเนี่ยมันดูเป็นใบเป็นใบ
ใบไม้
พักใบไม้มันดูเป็นใบ
อ่ะมา หมดเวลาแล้ว ผมคิดว่าใช่ตอนแรกนะที่เขาใบมามีสามแฉกใช่ป่ะผมอ่ะคิดว่ามันคือรถยนต์คันหนึ่งแต่ตอนเนี้ยมันค่อนข้างใกล้เคียง
เออเฮ้ยเก่งเก่งเก่ง
ถึงมันอาจจะเหมือน ล้อรถจักรยานไปหน่อยก็ตาม <laughs> แต่มันไม่ใช่นะฮะอธิบายก่อนอันนี้เป็นเพดาน
อ่า มีโค
นี่เพดานอันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นเสาของเขาเป็นตัวยึดอันเนี้ย
ง
ที่เห็นทุกคนเห็นเป็นวงกลมใช่ป่ะเพราะว่ามันกำลังหมุนอยู่
อ่า
มันกำลังหมุนอยู่ อ่ะขอตอบครับผมเป็นพัดลมแล้วกันแต่เป็นพัดลมแบบเขาเรียกพัดลมเพดานอ่ะ
ถูกต้องค่ะ
มันคือชื่อเต็มเลยปะเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดู ว่าวิธีการอธิบายแบบละเอียดเนี่ยมันอธิบายยังไง
อืม
หนึ่งสองสามไปเธอวาดวงรีแนวตั้งก่อนแต่ว่าหัวของวงรีข้างบนน่ะจะเป็นออกแบบทู่ๆแหลมๆนิดนึงข้างล่างเนี่ยจะมีความมนกว่าแล้วเธอก็วาดเป็นสี่เหลี่ยมต่อมาข้างล่างนิดเดียวถ้าทีเนี้ยเธอก็วาดวงกลมเล็กๆอ่ะให้มันเต็มในวงรีข้างในเลยวาดให้เต็มเลยนะเป็นวงกลมเล็กๆนะวงกลมเล็กๆใช่ต้องวาดเต็มภาพจะชัดมากเลยแล้วต้องเป็นแถวเรียงลงมาสวยๆด้วยตรงข้างล่างอ่ะวาดออกมาให้มันเป็นลักษณะคล้ายๆใบไม้สองฝั่ง ใบไม้สองฝั่ง
อ่ะใบไม้อ่ะ
ใบไม้สองฝั่งอ่ะผมคิดว่าหน้าภาพน่าจะชัดเจนละ
โอเครู้สึกว่าคุณโอเคแล้วใช่ไหม
โอเคมากเลย
พี่เบนโอเคไหมเขาบอกเลยครับ
หนูไม่โอเค น้องมีอะไรข้างๆตัวปะ
จริงๆมันไม่มีแต่ว่ามันจะมีก็ได้
ข้างวงรีเป็นรูปอะไร
ไม่มีคือมันจะอยู่ข้างล่างข้างล่าง
เดี๋ยวนับหนึ่งสามที่พี่เจลก้าวไปจุดนั้น
ครับ ผมว่ามันมีความใกล้เคียงอยู่นะ
เฮ้ย
ตอนที่ให้วาดเป็นวงรีแล้วก็มีกลมๆอ่ะก็คิดว่าเป็นข้าวโพด แต่ตอนเนี้ยพอมีข้างล่างแล้วมีหางข้างหลังมันดูเป็นจรวด
ครับ
คำตอบที่ถูกต้องคือ
ข้าวโพดครับผม
เกือบแล้วโอเค
เริ่มนะครับผมก็เว็บวาดวงกลมไว้2อันระยะห่างกันประมาณ1ด้ามปากกา ในวงกลมอ่ะมันก็จะมี ขีดไป6แฉกในทั้ง2วงกลม ให้มันได้6แฉกนะตรงกลางวงกลมเป็นวงกลมเล็กๆทีนี้ให้เธอขีดเส้นเชื่อม2วงเข้าด้วยกันเป็นเส้นตรงแนวนอนตรงกลางเส้นตรงอ่ะ แนวนอนอ่ะเธอขีดขึ้นมาเป็นแนวตรงนะ
อืม
แล้วเธอก็ขีดเส้นแนวนอนสั้นๆเสร็จยัง แล้วทีนี้ล้อฝั่งขวามือวงกลมฝั่งขวามืออ่ะเธอขีดเส้นตรงขึ้นมา
อืม
วาดรูปตัววีบนเส้นตรง เส้นตรงกลางใช่ไหมเธอวาดเป็นวงรีทับซ้อนอีกที รอบเส้นตรงอีกครั้งหนึ่ง
อืม
หมดแล้วนะ
เหลือ30 วิเหลือ30 วิจะมีเวลา
แล้วเธอก็
โอเคครับหมดเวลาครับ อ่า เซนแรกของคุณเบนคืออะไรจินตนาการ
สกูตเตอร์
เป็นไงบ้างอ่ะถามเจลเป็นไงสกูตเตอร์คำแรกมาเป็นไงบ้าง
มีความใกล้
พี่เบนครับถ้ามั่นใจแล้วตอบครับ
โอ้สกูตเตอร์แหละ
อ่า
ไม่อยากไปไหน
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
จักรยานครับผม ไม่มองไปจักรยานเลยเหรอ นี่ไงเห็น
โอเคโอเค
โอเค
โอเค
ผ่านไปหนึ่งข้อได้1 คะแนนอยู่
วาดวงกลมเป็นแนวนอนอะแบบ ไม่ต้องยาวมาก
วงกลมเป็นแนวนอน
วงกลมเป็นแนวนอน
อ่ะไม่ต้องยาวมาก
วาดขาลงมายาวๆสี่ขา ตรงปลายของวงกลมอะวาดเส้นตรงๆไปยาวๆ ตรงปลายของเส้นยาวเมื่อกี้วาดเป็นวงกลม วาดวงกลมเป็นตาแล้วก็วาดวงกลมเล็กๆเป็นหู
มีห่างไหม
น้องมีหางอะมีหางก็ได้
มีห่างไว้ก่อนยาวไหม
ไม่ต้องยาวมากก็ได้น้องมีวงกลมตรงเต็มตัวเลยเป็นวงกลมเป็นด่างๆเต็มตัว
โอเค
ใช่ใช่
พี่เบนมาดูผลงานครับ
โอ้โหแบบใกล้เคียงมาก
จริงๆอะผมรู้ตั้งแต่ตรงนี้แหละ
เออ
อันเนี้ยน่าจะเป็นว่าวที่ติด <laughs> อ่ะขอตอบแล้วกันผมว่าง่ายเดาได้จอบครับผม
ถูกต้องค่ะ
เท่ากับว่า5 ข้อทีมพี่เบนเจลทำไปได้2 คะแนน เป็นไงบ้างเราเห็นพี่เขาเล่นแล้ว
เราก็จะได้รู้แล้วว่าเราต้องบอกยังไง
มีเทคนิคการบอกแล้ว
ใช่ได้เทคนิคแล้วเพราะฉะนั้นเราไม่หยอกหรอกค่ะ
จับเวลา2 นาทีไปครับ
ให้HONGPAOวาดวงกลม หนึ่งวงตรงกลาง
ใหญ่ปะ
ไม่ใหญ่มากประมาณมือหนึ่ง วาดหยักหยักรอบๆตัววงกลมสามเหลี่ยมรอบวงกลม
อุ้ยใกล้เคียงใกล้เคียง
ไม่ความอ่ะ
เสร็จแล้วก็วาดวงกลมเล็กๆ2อันในวงกลมอีกทีให้มันขนาดกันนะ
อ่า
เสร็จปุ๊บ
เขาเก่งเหรอพี่ทำไงดีวะ
ก็วาดสามเหลี่ยมคว่ำในวงกลมอันใหญ่
อ่า
เส้นตรงลงมาจากสามเหลี่ยมให้มันต่อกันมาอย่างก็จะ
อืม
เสร็จปุ๊บพอวาดลงมาเสร็จปุ๊บก็วาดเส้น
โค้งใช่ไหม
โค้งอย่างนี้ก็ได้ โอเค วาดแล้วใช่ไหมเสร็จปุ๊บให้วาดขีด3ขีดออกมาข้างๆขีดใช่ข้างๆวงกลม
วงกลม
สองข้างเลยนะ
อืม
วาด วงกลมวงรีต่อจากไอ้วงกลมใหญ่อันนั้นอะ
โอเค
อุ้ย
แล้วก็วาดวงกลมวงรีเป็นขาสี่ขา
มีหูไหม
หู มีก็ได้เสร็จปุ๊บก็วาด วงรีออกมาเป็นหาง
ไม่หมายถึงว่าแบบมีสองช้อยที่คิดอยู่
อ๋อ
มีขีดที่ตัวไหมมีขนปะ
ถือว่ามีการสื่อสารที่ดี
อ่า
ว่า
อ่า
โอเคโอเค
เราสเปซสปะมากเบฟ โตซะอย่างเรา
โอเคเปาคิดว่าเป็นอะไร
มันมีอยากเหมือนขนสิงโตที่มันอยู่บนหน้าหรือเปล่าที่มันเนี้ยขนออกมาสิงโตค่ะ
ถูกค่ะ
พี่ว่าสี่เหลี่ยมอันใหญ่ แล้วก็วาดสี่เหลี่ยมแบบไม่ต้องเล็กมากอะใกล้ๆแบบขนาดเท่าๆกันวาดไปข้างใน
มาดีอ่ะ
ที่มันนอนอยู่มันเป็นสี่เหลี่ยมนอนใช่ไหมวาดลงมาอีก
เฮ้ย
วาดสี่เหลี่ยมพี่วาดต่อจากข้างล่างที่พี่วาดอะ เท่าข้างบนก็ได้ มันจะมีสี่เหลี่ยมใช่ไหมตรงหัวมุมอ่ะพี่ขีดออกมาเป็นเส้นหยัก
อ่า
ๆแล้วก็ วาดวงรีต่อจากเส้น
อ่า
วงรีวงรี
แล้วก็ขีดกลาง
ขีดกลาง
ขีดแนวนอน
นี่
เออ
พอรู้แล้ว
อ่า
เอาอีกเอาอีก
ตอบเลยจะถามอีก
เอาอีก
วาดเป็นวงกลมตรงมุมก็ได้ข้างในมุมสี่เหลี่ยม สองอันที่พี่วาดไว้มันจะมีสี่เหลี่ยมอันใหญ่กับอันเล็กใช่ไหมอันเล็กกับพี่วาดเป็น ไม่เอามันน่าจะเล็กไป
สิ่งสุดท้าย
อุ้ยเขาเติมเองด้วยอ่ะ
คอมพิวเตอร์ค่ะ
คอมพิวเตอร์ครับ
ลบลบลบ
เย้
ให้HONGPAOวาดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าไม่ใหญ่มากกำลังพอดีพอดี เสร็จแล้วให้HONGPAOวาดเป็นวงรีลงมาเป็นเส้นๆประมาณ 4 เส้น
มีแค่นี้เลย
คืออะไรอ่ะมีแค่นี้จริงเหรอ
จริง I ข้างล่างมีวาดต่อจากวงรีเป็นวงกลมเล็กๆวงกลมเล็ก
โอ้เล็ก เริ่มมีแวว
ที่นี่จริงเหรอ มันคืออะไรอ่ะ
เท่านี้มีเท่านี้
โอ้ยข้างในมีอะไรปะ
ข้างในลองขีดเป็นเส้นเส้นเส้น
เส้นไง
เส้นตรงในวงรี
หมดเวลาครับ
เฮ้ย ได้อะ
ได้ไหม
ไม่ได้ยากนะภาพค่อนข้างชัดเจน
ตาม
ใบ้ให้เป็น ผลไม้
สักหนึ่งคำตอบขึ้นมาผลไม้สักหนึ่งชนิด
อ่ะตอบครับ
มะเฟือง
อ่า
โอ้โห
มะเฟือง
มะเฟืองและมะเฟืองเป็นคำตอบที่
ผิดค่ะ
เออ
และคำตอบที่คือ
กล้วย ก็นี่
เราลองวาดให้เขาดูดิเราลองวาดให้เขาดู
สี่เหลี่ยมใช่ไหมอันนี้สี่เหลี่ยมอ่ะสี่เหลี่ยมเป็นค่ะนี่สี่แต่กูก็มีสี่วง นี่
ก็ดูไม่ออกเหมือนกันแหละ
โอเคถ้ากลับมาข้อนี้ไม่ได้ครับ
เย้
ต่อให้
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวแบบเดี๋ยวจะคะแนนเกินหน้าเกินตาพี่
โอเคโอเค
เอางี้ผมพี่เจลเป็นคนทีมเดียว
ได้เลย ผมไม่ยากเกินนะเอาจริง
ได้ไหมได้ไหม
ได้ไหมได้ไหม
เริ่มครับ
พี่วาดสี่เหลี่ยมเหมือนคอมพิวเตอร์เมื่อกี้วาดไม่ต้องใหญ่มาก วาดสี่เหลี่ยมข้างนอกให้มันใหญ่อะไอข้างในของสี่เหลี่ยมในสุดอะวาดเป็นวงกลมสองอันเอาเป็นแบบ อันใหญ่อันเล็กซ้อนกันมี layer อะ
เออ
น้องมีบอกว่า layer ว่ะ
ทีนี้สี่เหลี่ยมข้างนอกใช่ปะตรงหัวมุมอะวาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาเล็กๆใช่ปะ
หัวมุม
เออข้างบนของสี่เหลี่ยมใช่ไหมหลังจากพี่วาดเสร็จพี่ย้ายออกมาข้างๆก็ได้ วาดลงไปเป็นสี่เหลี่ยมใหญ่ๆแล้วพี่ก็วาดหน้าตัวเองเข้าไป
แล้ว advance ว่ะ
Advance
พอเห็นภาพไหม พอเห็นภาพไหม
มั่นใจไหมจะตอบเลยไหม
มั่นใจ ตอบอะไรก็ได้เพราะว่าก็อยู่ตรงนั้นอะ
มันง่ายเห็นไหมล่ะ
ง่ายเกินไปป่ะพี่
เออ แต่ตอบไม่ถูกแล้วกัน
คิดว่าเป็นอะไรคิดว่าเป็นอะไร
กล้องถ่ายรูปค่ะ
เจล
ครับ
คำตอบคือกล้องถ่ายรูปถูกไหมครับ ไม่ต้องเล่นเกมเราดูหน้า มันตลกสนุกนะ
แต่ก็ตอบที่ถูกต้องครับ
ทีม MUKKI HONGPAO ได้3คะแนน
เย้
ได้พี่เจลเลอร์มาช่วยบ้านรู้สึกอุ่นใจ
อุ่นเลย หัวอุ่น
อุ่น ก็เพราะที่เขาก็ดูแบบว่า เออ ดูใบแบบ เป็นรูปเป็นร่
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
2 นาที
ครับ
เริ่มครับ
ก่อนอื่นเลยให้นึกถึงพัดมือและให้วาดมันออกมา วาดมันออกมา แล้วก็แบ่งแฉกให้มันได้สักประมาณ6แฉกแล้วกันในแต่ละแฉกอ่ะให้วาดลูกตาลงไป แล้วทีนี้ layer นี่มี layer แล้ว layer ด้านหน้าของรูปที่วาดไปแล้วอ่ะให้วาดเป็นวงกลมที่มันเป็นรูปร่างเหมือนฟองน้ำแต่งหน้า วงกลมฟองน้ำแต่งหน้า วาดวงกลมเล็กๆบนวงกลมฟองน้ำแต่งหน้าเมื่อกี้นิดหนึ่งและทีนี้เราก็วาดเป็นสามเหลี่ยมพุ่งออกมาเป็นจะงอยให้เราวาดข้างล่างแนวตรงเป็นขาสองอันไม่ต้องยาวมาก แล้วหลังจากนั้นก็ ลงสี เอาสีลงไปมีสี ลงสีในลูกตาลงสีในลูกตาสีอะไรก็ได้
ลูกตา
ลงสีในลูกตาสีอะไรก็ได้
โอเคหมดเวลา
ครับ วิเก่ง ถือว่าดี ถือว่าค่อนข้างตรงเลยนะแบบเห็นปุ๊บแล้วถ่ายได้เลย
ที่ของเราพี่กิคิดว่าเป็นอะไรคิดว่า
นกยูงค่ะ
นกยูงแต่ว่า
พี่เขาว่ามีสามเหลี่ยมเลยน่าจะเป็นป่า
ใช่นี่ก็เป็นสามเหลี่ยมออกมาข้างนอก นกยูงนกยูง
นกยูงและนกยูงเป็นคำตอบที่พี่เจลครับ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผม
เก่งมากเก่งมาก
ทีมผู้เกียรติที่ทีมของปาทำไปได้4 ครั้ง
เย้
ก็จบไปแล้วนะคะกับ MINDY GAME ค่ะพี่เบนพี่เจลรู้สึกไงบ้างคะ
ก็สนุกดีครับผมได้มาเล่นกิจกรรม ก็รวมถึงได้พัฒนา จินตนาการของเรา
สนุกดีค่ะแบบว่าเพลินๆดีแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันคลายเครียดแล้วก็เครียดไปในเวลาเดียวกัน <laughs> สนุกดีค่ะอยากมาอีกเยอะๆเลย
วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่เจลและพี่เบนนะคะที่มาร่วมเล่นกับพวกเราค่ะแต่ยังไงก็ EP หน้าก็ยังมีพี่เบนกับพี่เจลอยู่นะคะ
ยังอยู่ครับผม
และใน EP หน้าพวกเรา4คนจะไปเล่นเกมอะไรไปรอติดตามได้เลยค่ะ